สวัสดีค่ะ นาดิสบุญรอดค่ะ ปัจจุบันเป็นนัก percussion แล้วก็เป็นศิลปินให้กับ Adams Percussion Thailand ค่ะ ค่ะ vertical stroke นะคะ หรือว่าชื่อเต็มๆของมันก็คือ double vertical stroke นะคะ วิธีการตี vertical stroke เนี่ยก็คือตามชื่อเลย แนวตั้ง vertical เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นเนี่ยก็คือการหักข้อมือในลักษณะ แนวตั้งนะคะ ก็คือหักข้อมือขึ้นแล้วก็ข้อมือลง ทีเนี้ยวิธีการฝึกซ้อม vertical stroke เนี่ยเราก็จะ ควรที่จะเริ่มฝึกซ้อมทีละมือ อาจจะเริ่มฝึกจากข้างที่ถนัด กว่า โดยส่วนมากเนี่ยก็คือจะถนัดข้างขวา เราก็จะเริ่มฝึกจากบนคู่ 5 แบบนี้ เสร็จปุ๊บ เมื่อเราเริ่มจำขั้นคู่ แล้วก็สามารถลงไม้ทั้งสองข้างเนี่ยทั้งด้านในด้านนอกพร้อมกันได้ เราก็จะมาเริ่มที่มือซ้าย จำความรู้สึกให้ได้ พอได้แล้วเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาทั้งสองข้างมารวมกัน ให้สังเกตดีๆว่าจะต้องใช้ข้อมือในลักษณะขึ้นลงตลอด โดยที่ stroke เวลาเราใช้เนี่ยเราจะไม่กระชาก stroke ให้เร็วจนเกินไปนะคะ เพราะมันจะทำให้เสียงเนี่ย กระแทก เราก็จะใช้วิธีการตีแบบ legato stroke ก็คือ stroke มันจะเชื่อมกัน มันก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ ทีนี้พอเวลาเริ่มฝึกซ้อม vertical stroke ในรูปแบบของแบบฝึกหัดเนี่ย เราก็อาจจะเริ่มจากคู่ 5 แล้วก็เปลี่ยนคู่เป็นคู่ 4 โดยที่เราอาจจะเริ่มซ้อมอยู่บนบันไดเสียง diatonic ก่อน แล้วก็ เลื่อนขึ้นเป็น chromatic scale นะคะ แล้วเสร็จปุ๊บ แล้วก็อาจจะพัฒนาไปฝึกในรูปแบบของคอร์ดหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ โอเค ถ้างั้นก็สามารถไป ดาวน์โหลดแบบฝึกหัดซ้อมได้ที่เว็บไซต์นะคะ